เย็นลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ซาลาเปาอาบน้ำเสร็จแล้วลูก กลับบ้านได้อาบน้ำตัดขนอาบน้ำสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรสวัสดีครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับวันนี้เรากำลังจะทำน้องแมวตัวที่อยู่ในตะกร้าตัวนี้นะครับเป็นลูกค้าประจำ ได้ยินเสียงกันแล้วใช่ไหม เป็นลูกค้าประจำที่เดินทางมาจากจังหวัดสกลนคร ส่วนร้านเราอยู่จังหวัดขอนแก่นนะ ถ้าน้องไม่สุดๆน้องไม่มาถึงเจ้าของคงไม่ต้องข้ามจังหวัดมาถึง ขอนแก่นนะครับ เห็นไหมน้องก็ยิ้มต้อนรับเรา
ด้วยกัน
ลูกซาลาเปา นี่ซาลาเปา ซาลาเปา
ซาลาเปาอะไรใกล้ทุกทิศทางซาลาเปาตกแล้วก็กัดทันที
ซาลาเปา ใจเย็นสิลูกมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันเราจะ อาบน้ำสางขนนะครับตัดเล็บเช็ดหูให้น้องนะแต่ซาลาเปาน่ะ ซาลาเปาไม่ยอมให้จับตัวง่ายๆนะจะมาจับซาลาเปาง่ายๆซาลาเปาไม่ยอมนะ <laughs> ใจเย็นซาลาเปามีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างต้องหาทางใส่คอลล่าน้องให้ได้ก่อนนะเพื่อที่จะเอาน้องออกจากตะกร้าแล้วก็ตัดเล็บกัน จากนั้นเราก็สางขนตัดขนที่ท้องที่เท้าก้นนะครับให้กับน้องซาลาเปา สางขนเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับอันนี้เป็นแผนการที่พี่ช่างวางไว้คร่าวๆนะครับ ทุกครั้งเราก็ทำกันอย่างนี้แล้วเนาะ หาทางใส่คอลล่าน้องให้ได้ก่อนนะ ซาลาเปา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ยิ้มหวานเชียว โอเคครับ ใจเย็นลูก เอามาแล้วลูกน้องออกจากตะกร้ายากนะพี่ช่างก็จะต้อง
วิธี วิธี
ค่อยๆเทออกมา ค่อยๆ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 ไปไหนลูกจะ
ระวัง <laughs> ไม่น่าจะรอดแล้ว ถ้าทางจะไวเดี๋ยวนะแป๊บนึงปิดประตูก่อนเออโอเค
ปิดกัน พาน้องซาลาเปามาอาบน้ำนะครับหลังจากที่พี่ช่างตัดเล็บแล้วก็ ตัดขนท้องขนเท้าขนก้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราจะเช็ด หูให้ด้วยแล้วก็ขัดหน้าให้ด้วยนะครับเพราะน้องจะมีคราบดำๆติดหน้าติดตากันละ ว่าไงเลิกดุกันแล้วใช่ไหมซาลาเปา ก็อาบน้ำอย่างนี้ทุกครั้งซาลาเปาจะดุกันทำไม อยู่ในตะกร้าดิ ยังดุเลยนะดุเป็นเสือเลยเราเดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ดหูให้ด้วยนะครับ ลดขี้หูสะสมนะ น้องจะได้ไม่มีขี้หูสะสมไม่เป็นยีสต์ในช่องหูแล้วก็ไม่เกิดอาการคันนะครับไม่งั้นน้องจะเกิดอาการคันหูได้นะครับ พี่ช่างจะเช็ดออกให้เดี๋ยวมาดูว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่ช่างเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องแล้วนะครับ จะเห็นว่าน้องมีรอยแดงในช่องหูบ้างนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีขี้หูสะสมนะครับ มันก็จะเกิดเป็น รอยแดงในช่องหูบ้างนะครับ อาจจะมีอาการคันนะ อาบน้ำตัดขน ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ น้องซาลาเปานะครับ บางจุดจะมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงอันนี้พี่ช่างเพิ่งสะกิดเอา ตรงที่เป็นสีดำๆออกให้นะครับ แล้วก็คล้ายๆกับการเป็นเชื้อราดำๆตรงผิวหนังนะ ต้องคอยสังเกตนะครับว่าขนน้องจะมีจุดเชื้อราแบบนี้อีกหรือไม่นะครับ ต้องรอดูนะ เย็นลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ซาลาเปาอาบน้ำเสร็จแล้วลูก กลับบ้านได้อาบน้ำตัดขนอาบน้ำสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 พี่ช่างสางขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเล็บเช็ดหูเรียบร้อยแล้ว แต่งขนท้องขนเท้าขนก้น ป้องกันความอับชื้นไว้นะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> น้องอารมณ์เสีย ค่อนข้างดุนะ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการ ในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการนะ ขอบคุณที่ใช้บริการครับใจเย็นจะปิดกล้อง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใจเย็น ใจเย็นๆลูกเสร็จแล้วเราอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดถูให้น้องซาลาเปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ออกจากตะกร้าก็ยากเข้าตะกร้าก็ยาก เสร็จแล้วนะครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเบี่ยงวีเรารับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วย ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ไป ซาลาเปากลับบ้านได้ครับ ครับ